สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เดือนพฤษภาคม วันนี้นะคะเราจะมาเช็คกันว่าข่าวดีของคุณนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะไพ่ประกอบด้วยกองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กองที่ห้านะคะข้างล่างจะมีเพื่อนๆที่น่ารักของเราทำ time stamp ไว้ให้ยังไงนกขอความกรุณานิดนึงนะคะไปกดไลค์ขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขานิดนึงเพราะถ้าใครทำอะไรดีๆให้เราโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอย่างน้อยสิ่งที่เขาควรจะได้ก็ควรจะเป็นคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะนี่คือสิ่งที่นกบอกเสมอเสมอเสมอเลยนะคะทุกคน กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามกองที่สี่แล้วก็กองที่ห้า ทำหัวให้โล่งนะคะไม่ต้องนึกถึงอะไรเลยนึกถึงแค่ตัวคุณเนี่ยแหละ รู้สึกว่าห้ามันจะเป็นเลขกลับหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับไพ่กองที่หนึ่ง มาค่ะมาเริ่มกันสำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะข่าวดีของคุณประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเงินนะไพ่มันขึ้นว่าบางคนเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ไพ่มันขึ้นสิบดาบรายจ่ายเยอะนะคะค่าใช้จ่ายเยอะรุงรังเต็มไปหมดเลยค่ะพี่นกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไพ่มันขึ้นกอดนะคะ มันเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีเรื่องของโชคลาภบางคนเข้ามาแต่เอาเป็นว่ามันเป็นข่าวดีในเรื่องของการเงินนกขอตีเป็นในเคสนี้นะคะบางคนเนี่ยถ้าไปวิงวอนขอพรนะคะหรือบางคนอาจจะไปขอในเรื่องของโชคลาภมาคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับนะเนี่ยนะคะซึ่งโชคที่มาในที่นี้เนี่ยนะคะไพ่มันขึ้นบอกมาบอกว่าอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะมาจาก connection นะเพื่อนฝูงที่คุณรู้จักกันอยู่แล้วอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักอยู่แล้วนะคะทีนี้คุณอาจจะมีโอกาสทางการงานทางการเงินที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นไพ่มันขึ้นแบบนี้แหละไพ่มันขึ้นว่า freeing yourself and order from out mode believe release a negative Joe Pattern นะคะมันคือไพ่ออกมาบอกว่า มันคุณมีเกณฑ์ที่จะ success ในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอาจจะอยู่ในจุดที่ ช่วงแรกๆเนี่ยมันเหมือนการเงินคุณอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่การเงินกระท่อนกระแท่นหรือคุณอาจจะไม่ได้หวังในเรื่องของการเงินและแต่บังเอิญว่าเฮ้ยมันดันมีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาช่วยคุณอาจจะเป็นคนธาตุลมคนนี้นะคะกุมตุลมิถุนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินอาจจะเอาโอกาสใหม่ๆมาให้ให้มันขึ้นว่าคุณจะไม่ได้ศรัทธาหรือไม่ได้เชื่ออะไรพวกนี้มากนะคะแต่มันเหมือนมันเข้ามาโดยที่ตัวคุณก็บอกไม่ถูกเหมือนกันซึ่งในเดือนนี้เนาะลัคนาราศีนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะจะเป็นพวกพฤษภนะคะอันนี้หมายถึงตัวคุณนะคะไม่ก็ตัวคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณลัคนาราศีดาวจันทร์ของคุณนะคะ ไม่ก็คนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวเนี่ยหรือเข้ามาเอาเงินมาให้เอาโอกาสทางการเงินมาให้อาจจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ Aquarius กุม Leo สิงห์หรือว่า Taurus นะคะพฤษภแต่นกมองเห็นว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินแหละนะคะที่มีเกณฑ์ที่เฮ้ยคุณไม่ได้คาดหวังเลยอะแต่มันดันได้นะคะหรือบางคนน่ะไปขอแต่ว่าน่ะอาจจะขอนานแล้วแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเออจะได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดแต่มันได้มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตคุณ อ่ะทีนี้เราไปลุยกันต่อนะคะกับไพ่กองที่ สองจ้า ว้าวข่าวดีของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะเออน่าจะเป็นแนวแบบ nerd nerd หน่อยเนาะทุกคนนะคะอ่ะเรามาคุยกันทีละเรื่องสำหรับคนที่เป็นน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่นะคะข่าวเรียนเอ้ย <laughs> ข่าวดีของเราเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่อาจสมมุติว่าก่อนหน้านี้เราอยากจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในการเฮ้ยหนูอยากเรียนอันนี้หนูสนใจอันนี้แต่ก่อนหน้านี้คุณแม่เนี่ยนะคะอาจจะไม่เห็นด้วยอาจจะรู้สึกว่า ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ยังไม่ค่อยอยากให้เราทำนะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนในเดือนนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่เออมันจะราบรื่นมันจะไปในทิศทางที่เหมือนดีขึ้นนะไพ่มันขึ้นว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มนะคะที่การเจรจาบางคนอยากจะไปเรียนที่ไกล บางคนอยากจะไปเรียนต่างจังหวัดอยากไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วไพ่มันขึ้นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปบางคนอยากจะไปเรียนสายวิทย์อะอย่างเช่นสายวิทย์พวกอะไรหมออย่างเงี้ยนะคะ อืม เอ่ออาจจะเป็นสัตวแพทย์เนาะสายวิทย์เนี่ยคือ พี่นกก็ไม่ได้รู้เรื่องเยอะนะว่าสายวิทย์มันมีอะไรบ้างแต่เป็นว่าถ้าเกิดว่าจะไปทางสายแบบ science สายวิทยาศาสตร์หรือเป็นพวกแบบ เอ่อวันนะวนะอะไรพวกเนี้ยพวกป่าพวกอะไรเงี้ยโอ้ work มากแล้วมันเหมือนตัวคนในครอบครัวเรามีเกณฑ์ที่จะ support หรือสนับสนุนด้วยกับอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของคนที่ทำงานอันนี้ในกรณีคนที่ทำงานนะ คนที่ทำงานนะคะดูเหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวเรื่องของการเดินทางเข้ามาเป็นเรื่องของการเดินทางขยับขยายโยกย้ายในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยอาอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวในเรื่องของการที่บริษัทบอกว่าเฮ้ยให้ไปทำงานได้ในวันนี้นะคะไปในทิศทางไหนหรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะบริษัทไม่ให้ไปทำงานเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่กลายเป็นว่าอ่ะได้ไปสักทีได้ทำงานสักทีอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะคะทีนี้ไพ่มันขึ้นว่าข่าวดีของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของการงานที่เป็นเรื่องของการเจรจาที่ผ่านโดยเฉพาะการเจรจาในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากนะคะ ไพ่มันขึ้นว่าตัวเขาจะเห็นใจอ่ะหรือคนรอบข้างจะรู้สึกเออเห็นใจว่ะเข้าใจว่ะอะไรประมาณนี้ในลักษณะนี้นะคะขอดูลัคนาราศีหน่อยนะคะดาวจันทร์ของเขาไม่ก็คุณน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะกรกฎนะจ๊ะธนูนะจ๊ะและพฤษภจ้า อืมนะคะ โอ้อะทีนี้เราไปลุยกันต่อนะคะกับข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ สาม มาค่ะเรามาเริ่มกันนะคะข่าวดีของคุณเป็นเรื่องของการรอคอยที่จะพูดคุยหรือรอคอยที่จะสื่อสารบางคนเนี่ยนะคะถ้าสมมุติคุณรอคอยที่จะคุยหรือรอคอยที่จะพูดคุยสื่อสารเจรจากับใครบางคนอยู่นะคะไพ่มันขึ้นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยมีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารกับเขาทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักก็ได้นะบางคนงอนกับเพื่อนทะเลาะกับเพื่อนมีปัญหาการบล็อกกันไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนในเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้มีเรื่องของการปรับมาปรับความรู้สึกกันนะคะเข้าใจกันมากขึ้นคุยกันง่ายมากขึ้นถามว่าราบรื่นร้อยไหมต้องใช้คำว่ายังไม่ร้อยแต่ให้โอกาสกันมากขึ้นคุยกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนมีการบล็อกมีการปิดกั้นกันไปคนคนนี้บล็อกคุณอย่างที่นกบอกอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักนะเป็นสำคัญนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนก็ได้ครอบครัวก็ได้หรือคุณก่อนหน้านี้คุณทะเลาะหรือมีปัญหากับใครดูเหมือนบรรยากาศในความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางที่ให้โอกาสกันมากขึ้นคุยกันได้มากขึ้นเจรจากันได้มากขึ้นนะคะไพ่มันขึ้นว่ามันเหมือนมันจะมีโอกาสบางอย่างเนี่ยคุณที่บีบให้คุณต้องทำงานหรือบีบให้เขาต้องทำงานในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเพื่อที่จะได้พูดคุยกันแบบกระทันหันแบบปุบปับบางคนอาจจะได้เจอกันในสถานที่ที่เออเพื่อนฝูงรู้จักกันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วมันทำให้แบบ หรือมันเป็นเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาช่วยให้คุณทั้งคู่ได้คุยกันน่ะ บรรยากาศอะนะคะมันเลยทำให้คุณและเขาอะได้คุยกันอีกครั้งนะใครที่คุณรู้สึกว่าทุกข์มากเลยไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้ติดต่อกันเลยก่อนหน้านี้อาจจะเคยทำผิดหรือทะเลาะหรือมีปัญหาอะไรกันมานะคะไพ่ใบเนี้ยมันขึ้นว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยได้เจรจาได้ติดต่อสื่อสารได้เคลียร์ใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาหน่อย น่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะกุมนะคะมีน และมิถุนค่ะอืม ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยนะคะดูเหมือนอาจจะคุยกับเขาได้มากขึ้นใช้คำนี้แต่นกก็ต้องใช้คำว่ามันไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยนะคะมันยัง reverse อยู่นั่นหมายถึงว่าเอออาจจะยังไม่ได้ได้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเขายังไม่ได้สนิทใจกับคุณร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ ไพ่มันหนึ่งเหรียญขึ้นน่ะนั่นหมายถึงว่าเขาจะให้โอกาสคุณนะคะอ่ะทีนี้เราไปลุยกันต่อค่ะกับไพ่กองที่สี่จ้า มาค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะดูเหมือนข่าวดีของคุณเนี่ยน่าจะมีสองเรื่อง เรื่องแรกบางคนมีปัญหาในเรื่องของการงานและการเงินอยู่นะคะทีนี้ปัญหาในเรื่องของบางคนไม่แน่ใจเฮ้ยเราจะเริ่มงานใหม่ดีไหมหรือมีเกณฑ์ที่จะมองหางานใหม่ๆดีไหมหรืออะไรประมาณนี้ทีนี้ข่าวดีขึ้นมานะคะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจองานที่ถูกใจ หรือเจองานที่คลิก หรือเจองานที่คุณแบบเอองานเนี้ยอยากลงทุน อยากลุย อยากเข้าหานะคะ บางคนอยากเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะก็ดูเหมือนในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีแนวโน้มที่อาจจะได้เริ่มแล้วนะคะ ได้เริ่มลุยแล้วนะ ข่าวดีของคุณเป็นเรื่องของปัญหา บางคนที่ยังคาราคาซังในเรื่องของการเงิน อย่างเช่น บางคนเนี่ยเพื่อนยืมเงินหรือตามเงินเพื่อน หรือเราอาจจะเป็นคนยืมเงินเองก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่มันขึ้นว่า ปัญหาที่เป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่มันจะหลุดพ้นในเดือนนี้ นั่นหมายถึงว่าต่อให้เขายืมคุณหรือคุณยืมเขา มันจะมีการชดใช้ซึ่งกันและกันและหลุดพ้นกันไปซึ่งกันและกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักขอดูหน่อยเนาะไพ่เลิฟคืออะไรคะ จริงๆในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีความรักเข้ามาในชีวิตคุณนะ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่มันขึ้นควีนถือเหรียญน่ะ เหมือนตัวคุณยังโฟกัสไปที่งาน เงินความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณยังปิดกั้นอยู่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ พวกเมษสิงห์ธนูอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดลัคนาราศีเขาอีกที แต่ทั้งนี้ประเด็นคือไพ่ขึ้นควีนถือเหรียญน่ะ ตัวคุณดูอยากแบบอยู่นิ่งๆ ยังอยากที่จะไม่ได้โฟกัสมาก ทีนี้ถ้าคุณไม่ได้โฟกัสเนี่ยความรักที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ที่จะมาแวบๆแล้วก็ออกไปนะคะ อาจจะยังไม่ได้มั่นคงสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มั่นคงนะ แต่นกรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่เล่นด้วยนะคะ มันเหมือนประมาณว่าตอนนี้คุณยังอยาก ทำงานอยากโฟกัสกับชีวิตตัวเอง นกรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหน้าตาไม่ได้แย่นะ รู้สึกว่าเนี่ยเป็นคนธาตุไฟจริงๆด้วยนะคะ เอออาจจะเข้ามาในเชิงเพื่อนก่อน เขาก็หุ่นดีนะเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างดี พอสมควรหรือดูแลตัวเองดี ออกกำลังกายหนักอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ไพ่มันออกมาบอกแบบนี้แหละ มันเป็น เป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่ายังอยากแก้ปัญหาในชีวิตตัวเองอยู่ อาจจะยังไม่ได้อยากโฟกัสไปในเรื่องของความรัก โอ้ยปัญหาทุกวันนี้ก็เยอะอยู่แล้วยุ่งอยู่แล้วนะคะ ตามงานตามเงินนู่นนี่นั่นจะไปมีความรักอะไรอะไรประมาณนี้คุณอาจจะอยู่ในโมเมนต์แบบเนี้ย ขอดูหน่อยลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ เอ่อธาตุน้ำค่ะพวกธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ถ้าเป็นธาตุไฟเขาก็น่าจะเป็นราศีสิงห์นะคะเนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณหรือไม่ก็ตุลนะคะลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้ นะจ๊ะอ่ะเราไปลุยกันต่อกับไพ่กองที่ห้าค่ะ โอ้โหสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะนกเห็นแล้วแบบโอ๊ยอิจฉาเลยอะนะคนที่เลือกไพ่กองนี้ขอตีเป็นสองเคสละกันคนมีคู่และคนโสดเอามาดูคนมีคู่กันก่อนนะคะดูเหมือนในเดือนนี้คุณและคู่นะคะอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการพูดคุยเรื่องครอบครัวกันมากยิ่งขึ้นนะไพ่นกขึ้นไพ่ Four of Wands อาจจะมีบางคนอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือมีการพูดถึงการสร้างครอบครัวการสร้างความมั่นคงในครอบครัวการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ของคุณอย่างเช่นอาจจะเป็นการย้ายมาอยู่ไหม การแต่งงานไหม การวางแผนอนาคตของคุณร่วมกันที่มันแบบก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้มีการคุยกัน อาจจะไม่ได้มีวางแผนกันให้แบบชัดเจน แต่มันเหมือนในเดือนนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีการที่ต้องพูดคุยกันในเรื่องนี้แล้วล่ะ เพราะมันเหมือนอาจจะมีการกดดันมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะกดดันมา คุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะกดดันมา คบกันมาสักระยะแล้วนะ ไหนพามาให้พ่อแม่ดูหน่อยซิ หรือไหนคบกันมาสักระยะแล้วนะ ทำให้มันมั่นคง ทำให้มันดูจริงจัง ทำให้มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปในทิศทางที่เขาอาจจะอยากได้หลานนะคะ หรืออาจจะแบบอันนี้ในกรณีที่โตพอสมควรแล้วนะคะ ไม่ใช่ สิบเจ็ด สิบแปด นะลูกนะ อันนี้ก็น่าจะประมาณแบบอ่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาอาจจะอยากได้หลาน หรืออาจจะพูดถึงในเรื่องของการที่เฮ้ยมี อยากมีน้องเด็กน้อยจังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้ไปลุยกันต่อกับคนโสด ดูเหมือนคนโสดข่าวดีของคุณในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งคนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณโหไม่ใช่คนคนเดียวนกบอกเลยนะคะ น่าจะเป็นหลายคนด้วย ไพ่มันขึ้นว่ามีคนหนึ่งโดดเด่นขึ้นมา คิงถือเหรียญนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ financial พื้นฐานทางการเงินดีเลยแหละ ดีพอสมควร เขาน่าจะจับตาดูคุณมาสักระยะ และบางคนเขาอาจจะส่องคุณจากทางโซเชียลมีเดียดูมาสักระยะแล้วนะคะ ทีนี้เขาชอบ เขาถูกใจในตัวคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาต้อง take action เขาต้องเข้าหาคุณนะคะ มันจะมีการพูดคุย มันจะมีการสื่อสาร ทีนี้ Wheel of Fortune อาจจะเป็นเรื่องของคุณที่ยังรู้สึกว่ายังอยากดูไปก่อน หรือเดี๋ยวก็อยากมีแฟน เดี๋ยวก็ไม่อยากมีแฟน คุยคุยกับตัวเองยังประเมินข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้ก่อน แต่ถามว่าเปิดใจไหม คุณก็เปิดใจให้เขาพอสมควรนะ ไม่ได้ปิดตัวเองนะคะ ทีนี้ไพ่มันขึ้นว่าเนี่ย คุณก็ค่อนข้าง balance เขาในชีวิตพอสมควรแหละ อยากจะดูไปก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่มันขึ้นว่าตัวคุณยังอยากค้นหาไปก่อน ดูไปก่อน เฮ้ยดีจริงเปล่า น่ารักจริงเปล่านะคะ ไพ่มันขึ้นไพ่โฟคุณอาจจะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา ดูไปก่อน ดูกันยาวๆ เพราะมันเหมือน ขอดูหน่อยคนที่เข้ามานี้ใช่คนสเปคคุณหรือเปล่านะ ตรงสเปคไหมคะ รู้แค่การเงินดีอ่ะ ก็โอเคนะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนต่างชาตินะคะ อาจจะเป็นคนไกล หรือถ้าไม่ต่างชาติก็คนไกล เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นกับคุณนั่นแหละ แต่พื้นฐานการเงินเขาดีถึงดีมากเลยอะ <laughs> เออ เป็นคนที่แบบคุณคบแล้วก็ไม่น่าจะลำบากในเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่ต้องไป support เขาให้เสียเวลาว่าแบบ เฮ้ย โอ้โหพี่คะ หนูคบเขาแต่หนูต้องเป็นสายเปย์อะไรอย่างเงี้ย อ่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ลาออกจากวงการสายเปย์สักทีนะคะ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณหน่อยนะคะ ไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ ตุลจ้า นะคะ ขอดูหน่อย เอ้า แคปปิคอนนะคะ ราศีมังกร หรือสิงห์จ้า โอเค จบไปแล้วนะคะกับคลิปราศี เอ้ย คลิปข่าวดี <laughs> ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปข่าวดีเรื่อยๆแหละ จะทำให้ทุกในทุกๆเดือนนะคะ จะได้มาดูกันว่าข่าวดีของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะคลิปข่าวดีก็จะมีเรื่องของ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อน แล้วขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ วันนี้ก็คลิปสั้นๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ